ยินดีต้อนรับสู่ Nara Story ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง นาราสตอรี่นะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้จะไปเมืองโตเกียวนะคะ แล้วก็ฮอกไกโดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปสนุกกันเลยค่ะ
เดี๋ยว มีที่ไหนบ้างคะพอจะรู้ไหมคะ
พ็อกมาซาริโอป๊อกมาซาริโอปูโรแลนด์ทีมแลบ ดิสนีย์ซี
แล้วก็ไปเล่นหิมะ
ใช่ค่ะเล่นหิมะที่ฮอกไกโด
โอเค
กินปูค่ะ
กินปูด้วยนะ
อีกแล้ว เพราะมันอร่อย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อร่อยเป็น infinity เท่าค่ะ
โอ้โห ไป
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เครื่องบินนะคะเพื่อนๆ
โอเคครับ
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่ที่เครื่องบินกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถไฟกันเลยนะคะเพื่อนๆดูวิวสิคะสวยมากเลย แล้วเราก็จะไปเจอกันที่โรงแรม กันนะคะ ก็ไปเจอกันที่โรงแรมอยู่ดี
กลับโรงแรมไปก่อนเนาะเอา
กลับโรงแรมกันก่อนแล้วหนูจะพาเพื่อนๆไปซื้อขนมกันนะคะ เป็นร้าน
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลย
อยากกินช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่นจัง
เดี๋ยวไปดูซิ
ไปดูซิว่าจะมีไหม เอ้ย เพื่อนๆคะตอนนี้เรามาเจอกาชาปองที่สนามรถไฟใต้ดินอูเกโนะ
รถไฟใต้ดิน อูเอโนะ
<laughs> อันที่หนูชอบก็คืออันนี้พี่แก๊งเหมียว อ่านอยู่ทุกวันนะคะ อ่านก่อนนอน ทุกวัน อยากได้จัง เอานะ
อยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวไหนเลือกกันเลือกกัน เบอร์ไหนเบอร์ไหน
นี่
เบอร์นี้อ่ะโอเคดู
มาสิ
เออเป็น
แกะเลยแกะเลย แกะยังไง
อ้าวอันนี้ฉีกให้แล้ว เฮ้ย
เอ้ยใช่เลยอ่ะ
ให้เลยเอาแค่เขย่าอะนะขี้โม้จัง
ไม่รู้ แต่ใช่ไหม เก็บไม่ได้ เฮ้ยใช่ ใช่
โอ้โหใช่ตัวที่อยากได้พอดีเลย
ใช่ตัวเหงื่อแตก
โอ้ย น่ารักด้วยอ่ะ
เราจากน้ำ นี่นะคะตัวที่หนูอยากได้ น่ารักมาก เพื่อนๆเคยได้ตัวที่อยากได้แบบ แล้วก็ได้เลยไหมคะ
ใช่เราอยากเดี๋ยวเรากลับโรงแรม
ใช่ค่ะไปเจอกันที่โรงแรมนะคะเพื่อน หิมะตกครับ หิมะตก ขาวๆหิมะตก หิมะตก
เรามองเห็นไม่ชัดนะแต่มันเป็นปุย
มันมีก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
หิมะลอยเป็นเกล็ดๆ
มันมีขอ
ครั้งแรก
เบา
ดูบ้าง
ในชีวิตที่เคยเห็น เนี่ย เห็นไหม
เปิดกระจกไปดูกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะคะ
มันแรงนะ
มี
ๆเนี่ยมันจะมีค่อยๆดูจะมีหิมะปลิว
ผิวลอย
โอเคโอเค
โดนไหมลูกนาโดนไหม
เอามา
ไปเลย
เอามือกลับเข้ามาให้
เปิดไฟหน่อยเลย
ป้าต้องเอาใส่ ไปตรงนี้มันจะเป็น background มันจะเป็นตึกสีดำๆ
วันนี้นะคะ เราก็จะไปซานริโอพูโรโลแลนด์กันนะคะ ทีมแบบนี้ค่ะ
โอเค
แต่ว่าถ้าไปซานริโอพูโรโลแลนด์แล้วกลับมาเร็วก็จะไปป๊อปมาร์ทด้วยค่ะ และอีกทางหนึ่งก็ไปทีมแลบนะคะ
อืม
เติมพลังก่อนด้วยโกโก้เย็น อยู่นี่เลย
ว้าวน่าทานมากร้านก็น่ารัก
เค้กก็น่ารัก อันนี้นะคะเราก็อยู่ใกล้ซานริโอกันมากๆเลยนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเอาจริงก็ถึงแล้วด้วย
ไปเราไปกันต่อเลย
และหนูเป็นปอมปอมบุริน
วันนี้เราแต่งตัวเป็นใครคะ
ปอมปอมบุรินนะคะ
โอ้จัดทรงหน่อย
มามีเป็นคุโรมิ แล้วคนและตากล้องถ่ายก็เป็นเบนเบนมารู้นะคะ
เป็นมารู้นะชุดดำ
โอเค ไปกันต่อดีกว่า
ไปเลย โอ้โหซานริโออยู่นั่นน่ะนะ ใกล้จัง
ว้าว
ดูไกลซานริโอจุงเบยจุงเบย ดูไกลซานริเฮ้ยมามาบุรี
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ ถึงแล้ว สีสันสดใสมากเลย
น่ารักอ่ะ แถมร้านพวกนี้กินได้จริง
ใครๆก็มองดูนาราแต่งตัวน่ารักค่ะ
ไม่ใช่แล้วมองที่ว่าเด็กตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วมันยัง
<laughs> เมื่อกี้คุณลุงมองเลยค่ะทุกคนเนี่ย น่าจะดูว่าเอ๊ะวันนี้น้องนาราแต่งเป็นธีมอะไรนะ
เห็นโอ๊ยม่วงอะ
ธีมเด็กของค่ะ
ม่วงหนูอะ
เอาหมวก
อู้ นารานี่น่ารัก
ก่อน ลูกหาย
อ้าว นู่นนู่นป้า ต้นทางไปวิ่งมา มาแล้วค่ะวันนี้
ถึงว่าทำให้หัวมันเบาๆ
จักรยานมาข้างหลังจักรยานมา ว้าว
ถึงว่าทำไมหัวหนูมันเบาๆ
เดี๋ยวขอ อนุญาตนะคะทุกคนคะ เราพาไปโฉบตู้หน่อยค่ะ
เฮ้ย จิ้วไม่ไปจบ
นี่มันเจ้าคีบนี่ครับ
จิ้วไม่อะ
ว้าวไทยชก
ไม่เอามันไม่มีปอมปอมบุรีจิ้วไม่เอา
โอ้ นี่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 โอ้
มันไม่มีปอมปอมบุรี
ข้างใน รอมันมีเยอะมากเลยนะใช่ไหม
แต่มันอยู่สูงอ่ะ
ว้าว
เดี๋ยวกลับมาจากซานริโอก่อน
นี่ไง
ไม่หนูจะหมุนไข่เอา
เดี๋ยวไปข้างเที่ยวข้างในกันก่อน
ที่นู้นก็มีข้างในอ่ะ
เอากี่อันเอากี่อัน
5,000 ล้านอัน
อุ้ยนี่นี่นี่ มีปอมปอม
5,000 ล้านอัน
โอ้น่ารักมากเลยเอาไปต่อครับผม น่ารักมากเลย
นี่ละกำลังฉีกระโช
เราต้องดูก่อนว่าเราจะเล่นอันไหน
ลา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 เน ลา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 ซือโออีซือ
อันนี้เป็นโบ๊ทรอ50 นาทีค่ะ50 นาทีเราขึ้นไปดูข้างบนกันไหม
นี่นะคะก็ถึงซานริโอแล้วเพื่อนๆ
ถึงแล้วค่ะเอาวันนี้คิวรอรถ
อันนี้ซานริโอของจริงนะ
ไปลองขึ้นไปดูกัน
ขึ้นไปดูนี่ก็คุโรมิกับไมเมโลดี้
ไปกันโอ้อันนี้เป็นช็อปปิ้งค่ะ
อ๋อข้างล่างเป็นช้อปปิ้ง
เออนี่เขามาช้อปปิ้งน่ารักไหม
เฮ้ยน่ารักน่ารักโอ๊ย ตกใจ
จ้า โอ้น่ารักมากไหนไปดูอันไหนอีกนี่น่ารักน่ารักถ่ายกันดีไหม ต่อคิวนะต่อคิวนะ แค่นี้เหรอไม่มีเป็นรูปถ่ายไม่เป็นรูปถ่ายให้เราเลยเหรอ อยากได้
ไม่อยากนะเฮ้ยมาดูนี่
เอามาดู น่ารัก อันนี้เป็นร้านอาหารค่ะ อันนี้หรอได้สิได้สิแต่ว่าเราไปดูอย่างอื่นกันก่อนไหมจะเที่ยงแล้ว ไม่งั้นเราทานไปก่อนเลยไหม ป้าเราทานไปก่อนเลยไหมเที่ยงคนเยอะแน่ เออเราไปนี่ไปทานนะ ไปเลยไหม
เฮ้ยมันน่ารักทั้งหมดเลยอ่ะ
เราไปดูกันเราไปกินของหวานกันระวังครับผม
อยากได้ทั้งหมด เลย
โอ้อันนี้ร้านอาหาร
โอ้น่าทานมากเลย
ไม่ให้ดูแล้วค่ะจะกินแล้ว
โอ้ดูกระดาษน่ารักไหม
แต่ไม่มีประมาณบัว
อันนี้เอาไว้เช็ดมือ
อันนี้กินบ่ได้นะ
เอ้ยนี่เป็นกระดาษธรรมดา
กินบ่ได้นะ
มันบอได้นะ
ชิมแล้วนะคะ จะทานอย่างไม่เกรงใจแล้วนะคะ
อ๋อไหน จะทานยังไม่เกรงใจด้วยนะคะไม่เคยเกรงใจเวลาทานอยู่แล้วครับเป็นไงฟินไหม ป้อนไมเมหน่อยได้ไหม
เออคุณตรงนี้
ป้อนคุโรมิหน่อยได้ไหม อร่อยมากเลย
อย่าเอาบอมบอมบุรินออก
ข้างล่างมันเป็นแบบ คัมโบลูก โอ้อร่อยอร่อย อ้าวพักเบรกก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โหน่ารักสุดๆเลย อ๋อ อันนี้เป็น shop อันนี้เป็น shop อ๋อ อันนี้เป็นธีมไมเมกับคโรมิ
คุโรมิ
โอ้โห มีเสื้อให้น้องด้วยครับผม น่ารักทุกอย่างเลย
ทำไมที่นี่มันน่ารักจัง
อ๋อ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นไมเมนคุโรมิ
ชิชูเว้ย
โทรศัพท์ไหมครับ ถ่ายไหม
จะล้อเล่น
มามีถ่ายมามีถ่ายมามีถ่ายบ้าง
มีถ่ายหนุ่มเบอร์ถ่าย
ดูไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยอ่ะ โอ้คืออะไรไม่รู้อะครับผม งงไปหมดเลยครับ อ๋ออันนี้คืออะไรระวัง อันนี้เป็นห้องอาหารนี่อันนี้เป็นห้องอาหารเหมือนกัน
ใส่อยู่เนี่ย
たらルーレット2回ずつ回してください。ここ狙って頑張ってね。どっちからする？どっちからにする？
ไม่ได้แล้ว
じゃあ1回だけ触ってあげるようにしてください。じゃあどうぞ。
เฮ้ย
ไหน
ตรงสีเขียวอะ
อ๋อนี่นะกดนี้
ยังหยอดตังยัง
ยังหยอดแล้ว โอเค ticket โอเค อ่ะ
ได้เหรียญมาเพิ่มได้ตังค์เยอะกว่าเดิม
1枚につき2回回せる。
มีลง TikTok มี ช่องของมีก็ต้องมี engagement หน่อย
じゃあお姉さんかな、お姉さんどうぞ。
ดูนะ ลงก็ได้
มงกุฎจะได้หมุนหนึ่งรอบถ้าได้มงกุฎ2ครั้งได้รางวัลใหญ่
โอ้ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
1回目は
รอกัน
こんにちは、お預かりします。
Yeah
そしたらルーレット2回回してください。上から下にグッて回してみてください。ここ狙って頑張ってね、どうぞ。
หมุนลงหมุนลง
どうかな。1回目は、お、1回目プリンくんです。じゃあ2回目どうぞ。
หมุนลงหมุนลงหมุนลง
どうぞ。
もし2回目、引きくんです。それご案内しますね。どうぞ。
ฟัง少々お待ちください。ฟังไม่รู้เรื่องเลย ได้คุโรมิด้วย
ฮะ
ได้คุโรมิด้วย ไอ้ได้ปอมปอมปุรินพูดผิดปอมปอมปุรินด้วย เลือกอันนี้ได้สองอัน
ได้อะไรครับ
ลอง เดี๋ยวเราไปแกะตอนกินข้าวนะ ฝากป้าไว้ก่อน
โอเค เดี๋ยวน้องพาไปเล่นกันเลย
อันนี้คืออะไรนี้ อันนี้กิฟต์นี่นาราซื้อกิฟต์อย่างนี้สิ กี่บาทอะ200 บาทครับ250เป็นกิฟต์ครับ
อุ้ยน่ารักจัง
เอ อ
น่ารักทำไมมันน่ารักอย่างเลยอ่ะ
แต่มีว่าอย่างนี้น่ารักกว่า ไปดูรอบๆ
เจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้ น่ารักทุกอย่างเลยเนาะ อุ้ยอันนี้น่ารักน่ารัก
ไปดูหนังนะคะ
เดี๋ยวนะร้านนั่งต่อนั่งตรงกลาง
จิงอยู่ที่ไหนอ่ะจิงมาทำอะไรที่นี่ จิงมาทำอะไรที่นี่ มันมีอะไรอ่ะพี่ฟ้าตรงนั้นยิ้มอ่านก็เจ้า
โอ้โหนะ คนเต็มไปหมดเลยครับผม กินอะไรดีครับ
ปามปามปูลิน
ไหนเอ่ยปอมปอมปูรินดูสิตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเราจะซื้ออันนี้กันนะคะกล่องข้าวปอมปอมปูลิน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปที่นั่งกันค่ะ
พี่ พี่ เขาบอกว่าให้ซื้อ
มานั่งก่อน
เพื่อนๆไม่รู้จักค่ะ
นาราจะเอา ป้าเอาอะไรป้าชี้เดี๋ยวมีเดินไปสั่ง
ป๊าป๊า เพื่อนๆค่ะเราก็จะมาแกะกันนะคะ ที่เราไปได้มา แกะเลยนะคะเพื่อนๆทำงี้ค่ะแล้วก็ จะได้ตัวอะไรอยากได้ปอมปอมบุรีหรือไม่ก็ตัวไหนก็ มีอะไรอ่ะ อะไรอีกอ่ะ โอเคกระดาษเปล่า
อ๋อ
เนี่ยหนูอยากได้ปอมปอมปุรินตัวนี้ น้องเป็นเข็มกลัดนะคะ โอ้อันนี้เพื่อนหนูชอบเลย เก็ต
ไปฝากเพื่อนแทนเนาะ ดีไหม
ไม่ได้ตัวที่ถูกใจก็เอาไปฝากเพื่อนเถอะ
เออได้ เดี๋ยวรอทานอาหารกันนะ
ทานอาหารปอปอบุริน เฮ้ย เนี่ยค่ะเราจะกำลังแกะกันว่ารูปร่างเป็นยังไง ไม่ได้มีรูปร่างยังไง
ไม่มีอะไรก็เป็นลูกอมไงคะ
อะไรอ่ะ อันนี้อร่อย
มันคืออะไรคะ
ค่ะ ลูกอมเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับ เทใส่นะ ต้องเทใส่ค่ะ ไม่งั้นมันไม่ฟินเลย อันนี้เอาไว้เก็บของได้
ได้แล้วค่ะ
ฮะ
โอ้ยน่าทานมากเลย
อันไหนของใครดาวอันไหนของนารา
ทั้งหมดของหนูหมดเลย
โอ้ยแบ่งกันหน่อยส
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอันนี้ของใคร
ิ อ่ะใช่ มามีเอ
ของมีเหรอ
งมาเราอยากได้กล่องปฐมพยาบาล
โอ้ยของป้าไม่มีอะไรเลย
ของปาน่ารักเดี๋ยวแบ่งกันมี
เดี๋ยวอันนี้ของหนูไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของหนูกล่องข้าว
อันนี้กินด้วยกันหมดเลย
กล่องข้าวของหนูเดี๋ยวอันนี้กินเสร็จก็ของหนูเพราะว่านาราบอกว่าอยากได้กล่องปฐมพยาบาล มาดูกล่องข้าวนารากันน่ากินค่ะ
โอ้น่ารักจังเนี่ย
ว้า
หนูอยากกินเลยอ่ะ
มาเอาลองเอากินค่ะเช็ดมือได้เลย
เพราะหิวแล้ว
ของนี้เอาของภูมิใจนำเสนอ
ขอภูมิใจนำเสนอทุกอย่าง
โอ้โ
หนูอยากกินอ่ะ
ได้สิแบ่งกันลูกแชร์ลิ่งได้
ห
Sharing is so fun
นี่เอาโรตี
อันนี้อะไรอ่ะ
เบอร์เกอร์
อันนี้อร่อย
เทส
กินก่อนเลย
มาดูนะดูนะ
ไม่รออะไรละ กู
โอ้โห มาเมโลดี้แฮมเบอร์เกอร์
แต่อันนี้หนูไม่กินนะ
มามีกินมา enjoy นะคะมามีไม่ได้เอาน้ำมาให้นะ เพราะนาราอยากไปกดน้ำข้างนอก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำข้างนอกได้ครับ ป้าขอชิมราเมงของป้าบ้าง
อันนี้อร่อย
อันนี้นะ ใส่ไปในนี้ได้เลยนะ
มีไข่
แล้วนี่มีแบบคุโรมิของนาราเป็นลายอะไร
ป้าให้สาหร่ายเอาไหมครับ
สาหร่ายคิตตี้ไหม นี่
น้องเปิดหมดเลย
น้องต้องเปิดอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวไปเก็บ
หนูไม่กินค่ะ
อร่อยครับ
กินคิตตี้เข้าไปแล้ว กินคิตตี้เข้าไปแล้ว มามี่หนูทำ ได้ตังค์เยอะกว่าเดิม200 เยนอะ
นี่นารานาราดูนะมันมีหลายแบบมา หนูเลือกบล็อกหนึ่ง มี คุโรมิ
นี่เป็น
ก็
ไมเมโลตัวเรามีไม
เออมัน
เหมือนลอตเตอรี่นะ
เมโลดี้
ใช่ใช่
ครับ
ไอตัวสีเขียวไม่รู้
ใช่นาราเลือกอันนึงอยากได้ธีมอันไหนก็เลือกเอา
คนละ 800 เยน
จริง
เอาไหนดีอ่ะ
ไม่อะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น นะล้วง นี่เนี่ย อันไหนเอาอันไหนอะไรไหน อันไหน เอาเปิด เอามาทางนี้ค่ะ เอาให้พี่เขา
นะ เบอร์11
อ๋อเบอร์11 11
คืออะไรอ่ะ
11ชั้นล่างสุดเลย
กระเป๋าน่ารักเนาะไหนขอดูหน่อยให้เพื่อนดูหน่อยลูก
มีอยากได้บ้างเหรอ
อยากได้อยากได้
โอ้กระเป๋าไมมีน่ารักจัง
ขอตังค์บ้างได้ไหมอ่ะ ขอไปอีกรอบได้ไหมอ่ะ ทำนี้ขอได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้มีทำอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณนะไม่คิดว่าจะไม่รู้จะโชคดีเหมือนนาราหรือเปล่าอ่ะ อันนี้
แล้วถ้ามาได้อันที่มี
ใช่ค่ะ
ไม่นะ
เปิด
เนี่ยได้เบอร์เลยนะ
โอ้เบอร์3เลยนะ
ไม่ได้เบอร์3สิ อยากจับอีกทีหนึ่ง
เราค่อยๆระวังเขามีอย่างนี้
สั่นกระดิ่งด้วยได้รางวัลใหญ่อ่ะ
อยากจับอีกทีหนึ่งอ่ะ อยากจับอีกทีหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
ไปช้อปปิ้งต่อได้
โอ้ย
อยากจับอีกทีหนึ่งจังอยากได้ไอ้เจ้าตัวสีเขียวอ่ะ
พอแล้ว นาราเขาอยากได้ตัวสีเขียวเขาจะให้มีอ่ะเอาตัวสีเขียวให้ได้
นี่นะคะเราจะก็จะเอามาเอาเหรียญที่ระลึกกันนะคะ
เหรียญที่ระลึกลายอะไรครับ
ปอมปอมปุริน
ปอมปอมปุริน หน้าตาเป็นแบบนี้100
อะไร
เยนเฮ้ยเขากำลังผลิตอยู่ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอ้ร้อนมาก
โอ้ยน่ารักอยู่
โอ
แต่ร้อนนะ
้ ตอนแรกกลมๆตอนนี้มันจากกลมๆกลายเป็นแบนๆเลย
เออร้อนใช่ไหมไป
ร้อนไหม ร้อน
ลบมา
ร้อน ร้อนอ่ะ อ้าว
อุ่นเฉยๆนะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อนจังเลยร้อนจังเลย
โอเค
ทำสติกเกอร์เองค่ะ
สติกเกอร์
ชื่อนารา
โอ้ยน่ารักมาก
ถ้าใส่ story ไปก็เท่
เท่มากอ่ะเจ้าปอมปอมปุริน
น่ารัก
จากตู้สติกเกอร์อันนี้นะครับ
ต้องเอาไปอวดเพื่อนซะแหละ
โอ้300 เยน ไปครับไปต่อครับ
เนี่ยน่ารัก
โดเรมีฟาโซลาที โดทีดาฟาซาลาทีโดโออาอี
แต่หนูเลือกเอา แต่ไหนชอบอันไหน อันนี้ก็น่ารักเนาะ
หนูชอบอันนี้
แล้วเนี่ยไปดิสนีย์เราจะไม่ได้ซื้อที่คาดผมแล้วนะ
ชื่อ
หนูก็ไปซื้อที่ดิสนีย์
เอานี้แย่ ไม่ชอบอันนี้มากกว่า
ของขายเยอะมาก เวลาเขาเลือกไม่ถูกเลยครับ
วันที่หนูชอบก็คือ ทุกอย่างค่ะทุกอย่างที่ไปมา แล้วโรงหนังที่ตรงส่วนที่หนูชอบก็คือเก้าอี้โยกได้ค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเขาบอกว่าห้ามถ่ายคลิป อาหารอร่อยค่ะได้กล่องข้าวมาอันนึงหัวปั๊บปั๊บวิน เนี่ยนะคะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง ห้องน้ำมันสวยค่ะ ห้องน้ำน่ารัก ก็ขอจบคลิปนะคะ ก็ขอย้ำอีกทีนึง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดแล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน EP 2